Seno yuda katuan na lah pip kekepe la da katuan nung dala jat se keng da katuan pihak keng po tua ni da chan chui nung da na na i ho na na pe chui nung da keng go na pip ma chok da pe shai le tua pe le ti pa po tua na na pe na tua la na

ในขณะของเราไปถ้าจริงนะชี้ทาเแ็ดนะเอ็งจะคอยขอชากันเงาถอดนะเออจอยเลยใส่ใกนะสุวยชปบผมหนะ

เอ้มาไ้ที right. yup. ่หนอทีออดอะ่นอมันที่ตอยก็ตามใหจอยก้ไปจอ้โอ้หัวจ้ัวให้ก่อนจะไปนี่อเยเนาะตัวกันเนาะหน่อยเบียรโะโั้ดข้นตัวก็ไ้ยะตวอยย่าเ้ยกบียรไม่มา้างตัวจ้าโอ้อยก็เย

ข้าตับเป็จเชนแล้วนะนี่เลียตตัวรอบต่อไปนะอย่างจีนะทีเต็มมอสหอนเชนยูปลาอยูนะขนาด่อข่าอยู่เต็มตมิงอยูยังอยู่วขอโน่องึกเทีว่าตาเท่นะชิ้งี้ยชสชี้กช้เจี๊ชุ้นดาานะ